ครูครับครูครับ ถ้าเดินหน้าและถอยหลังซองตรงมันทำยังไงครับครูมีพอจะมีเทคนิคอะไรไหมครับ
อ๋อการขับรถเดินหน้าและถอยหลังซองตรงใช่ไหมอ๋ออยากรู้ใช่ไหมมีวิธีการยังไงมาขึ้นมาเลย เดี๋ยวครูอ่ะ ด้านข้างมันจะเท่ากันพอดีแล้วก็ตรงไปเลย ให้ท้ายรถเราเนี่ย เลยเสา
เบียดละครู
เบียดยังไงอ่ะ
สมมติสมมติ
สมมติอ่ะให้ดูนะ เอาเป็นฝั่งซ้ายแล้วกัน หากเรามองเห็นว่า ท้ายรถเราเนี่ย มันเอียงกำลังเอียง หรือว่ากำลังเบียดไปฝั่งซ้าย ให้เรา เบี่ยงพวงมาลัย ไปฝั่งที่มันเป็นฝั่งตรงข้าม มันเบี่ยงไปทางด้านซ้าย เราก็เบี่ยงพวงมาลัยไปทางด้านขวา
หลังจากที่ได้ระยะเป็นที่พอใจแล้วให้ผู้ขับขี่ ขึ้นเบรกมือ ใส่เกียร์พี
เป็นไง ดูแล้วง่ายไหมโอเคทำตามคลิปวิดีโอได้นะสำหรับใครที่กำลังฝึกหัดอยู่แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปสอบอทำใบขับขี่ ลองฝึกทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้ส่วนท่าต่อไปจะเป็นท่าอะไรอ่าเดี๋ยวครูจะมาสอนอีกทีอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดรูปหัวใจให้ด้วยนะ โอเคครับ